สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด 4 คิวครึ่งนะฮะของยี่ห้อ HITACHI มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับก็จะเป็น HITACHI รุ่น ZW 310 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะเป็นรหัส ZW ของ HITACHI ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแน่นอนรหัส HITACHI นะฮะที่เป็นรหัส ZW เนี่ยก็จะบอกถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับเพราะว่าเจ้าตัว ZW อย่างนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะทำงานไวขึ้นและก็ save น้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่มาใหม่หล่อๆสวยๆนะครับ ZW310 นะฮะมาพร้อมกับเบอร์ยาง 26.5 25 นะฮะตามสายรถตัก 4 คิวครึ่งเลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับสีเหลืองหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพแขนสวยนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับนี่บุ้งกีก็สวยมาเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับรอยทะลุรอยฉีกขาดไม่มีนะตัวนี้นะครับบุ้งกี4คิวครึ่งท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหารถตักไซส์ใหญ่นะฮะต้องการทำงานไวๆนะฮะตักคล่องๆนะฮะเน้นความนิ่มความเป็นรุ่นใหม่นะขับนิ่มๆสบายๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับไซส์ใหญ่รุ่นใหม่นะฮะขับง่ายคล่องตัวขับสบายนะครับนี่หล่อมากนะครับ โอเคเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz นะครับรหัส 458.990 นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องใกล้ๆนะครับนี่ นะครับ แห้งๆหล่อๆสวยๆนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยลูกค้าครับก็จะเหมือนกับเครื่องยนต์ของรถบัสหรือว่ารถทัวร์บ้านเรานั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่เครื่องตัวเดียวกับรถบัสรถทัวร์เลยนะครับนี่ด้านหลังสวยระบบพัดลมเป็นรุ่นใหม่เป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับลูกค้าครับนี่ ZW310 อ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบนะครับ นะครับสภาพเครื่องนะครับหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแล้วก็แน่นดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์ของเขากันหน่อยแน่นอนรถตักไซส์ใหญ่อย่างนี้นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเป็นเกียร์ torque นะครับลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับสภาพก็แห้งๆ lean ๆสวยๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะหล่อๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับเกียร์เกิงแห้งสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคขึ้นไปด้านบนกันนะครับนี่ ครับนี่สภาพหน้าตาด้านบนสวยนะตัวนี้นะครับเบาะเบอร์ไม่มีรอยฉีกขาดตัวนี้นะครับแล้วก็ control เป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลง1ตัวคว่ำหงาย1ตัวนะครับนี่ลองกดตัวให้ดูนะครับ นี่กดตัวลอยได้สบายๆชิวๆนะครับบอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีมากๆนะครับเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับนี่ปืดปาร์ตนะครับนี่นะฮะ พร้อมลุยพร้อมบวกนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับในส่วนของเกียร์ก็ตามสายเกียร์ torque เลยลูกค้าครับเขาจะมีทั้งหมด4เกียร์นะครับลูกค้านี่นะฮะเดินหน้า4ถอยหลัง4นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เราได้เลือกใช้ด้วยซึ่งตัวนี้เนี่ยคือเลือกได้2แบบเลยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ manual นะฮะหรือว่าเกียร์ออโต้แบบรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถเลือกใช้งานได้2แบบเลยคือเลือกง่ายๆตรงนี้เลยที่เป็น volume นะครับถ้า manual จะเป็นตัว M นะฮะ manual ตามมือนะครับถ้าออโต้มี3ระดับมี auto low auto normal auto high นั่นเองนะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่คนขับหน้างานถนัดได้เลยแต่วันนี้จะลองแบบ manual ให้ดูก่อนเพราะว่าจะได้ไล่เกียร์1-4ได้ว่าเขาเนี่ยใช้งานได้ครบหรือเปล่านะครับโอเคมาลองเลยนะครับอันนี้ถอยหลังเกียร์1นะครับ2 3 4นะครับนี่ นุ่มๆนะครับเบรกดีเหยียบทีเดียวอยู่เลยนะครับอ่ะเดินหน้าอีกทีหนึ่งนะครับนี่ทีหนึ่งนะครับ2ปืด 3นะครับปืด แล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าครับนี่ไม่หนำใจเดี๋ยวเราลองลากเกียร์4ให้ดูด้วยนะครับนี่นะปืด ก็เหยียบแป๊บเดียวไม่ต้องรอรอบนานนะครับเรียกได้ว่ารอบเกียร์การทำงานของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงแล้วก็มาไวดีมากๆนะครับนี่นะฮะพวกชุดพวงมาลัยต่างของเขานะฮะก็ยังทำงานได้นิ่มอย่างที่บอกไปรุ่นใหม่นะฮะต่อให้เขาเป็นรถตักไซส์ใหญ่ก็จริงแต่ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเรื่องความนิ่มความคล่องตัวเนี่ยก็จะมีค่อนข้างสูงแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการพาลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะของเจ้าตัว ZW 310 คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI นะครับ ZW310 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับพวกแรงปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านปลายเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับประตู HITACHI ZW310 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ